ดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี วัดเยา ชาแนลนะคะ วันนี้มาบุกออฟฟิศผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณขอบคุณเอียงพูดอ่ะเพิ่นกำลังอยู่ก็เอียงพูดอ่ะนะ เพิ่นกำลังเพิ่น
เอาเฮ็ดหยังก็เลยจังซั่น
เพิ่นโทษกล้องเด้ว่ากล้องเทา บ่แม่นสิได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่
เป็นได บ่แม่นสิแล้วไอโฟนสิบสองบ่บุ
โอ้ยสิได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่
เออแล้ว
กล้องเทา
ตะกี้ตะกี้สิบสองก็ว่างามคักแล้วเด้ไอ้สิบเอ็ดเนาะ คือบ่เห็นด้านหลังเห็นบ่
ซื้อซ้ำไหมบ่
หืม
ซื้อเถอะเขาตั้งซื้อเลยที่แรกคือว่าซื้อสินะ
ดี เดี๋ยวไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ค่ะ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาหาวันนี้มาเผื่อ
มาอัน
มาหาคู่จิ้นไหมน้อง
เพิ่นกำลังเฮ็ดเอียงกัน
หาคู่จิ้นน้อง น้องตุ้ยกับน้องเคลสจ้า
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับวันนี้ทำอะไรอยู่
โตสวยเลยวันนี้ โอ้ยโตไปหน่อย
สวัสดีค่ะยัง
คือว่าได้กล่องหนาแบบ
อ่ะพี่เอาไม่เห็นดิ
มันก็เงี้ยขึ้นเรื่อยๆไหม เงียนตัวมือน้องเงียน
อ่า
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์สินค้าตัวใหม่ของแพรวพราวและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
อ้าวคือเห็นผู้เดียวเนาะคือว่าครูกินหรือคุณครูเลย ครูจิ้น
ไอ้ตัวไอ้ตัวมาถ่ายรูปแม่
ใช่ไรตุ้ยน้องเอื้อนนั่น
นี่อะไร
ใช่ไรตุ้ย
อะไรนี่บอกคือ ไอ้ตุ้ยไง
ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยน้องเอื้อนไอ้ตุ้ย
แต่หน้าก็หลังที่อย่างหนูที่สวยน่ะ
ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยน้องเคสเอื้อน
ฮะ
น้องเคสเอื้อน
เดี๋ยวทำงานอยู่
ถ้ารูปไปแน่ท่าน
อะไรก่อน
น้องเคสว่าถ้ารูปไปแน่
ถ่ายรูปอะไร
ครูจินน้องครูจินครูจิน
โอ้มือแรกเดี๋ยวไปถ่ายอยู่มือแรก
เอ๊ะ
ส่วนเราเฮียถ่ายรูปอยู่
โอ้ พระแสนครับยินความรัก
ฮะ
ความรักความแสน
โอ้
นั่นแหละ
หาว่า
วันนี้พี่น้องก็มาบุกบุกออฟฟิศพี่บ้านเพื่อนนะครับผมมาหาคู่จิ้นนะฮะ หาคู่จิ้นนะครับผมคู่จิ้นวินต้าอุปแมน
ฮะ
คู่จิ้นนะครับ
เอาขึ้นมาสั่นวินตาเอียง
วินแพรรี่เนี่ยกับตาตาเนี่ย
โอ้ อันนั้นพูดจีนด้วยกันบ่
เอาฮะบอลของจองกันนั้นแป๊มกันดีแป๊มกันดุ
โอ้ วิน
น้องตุ้ยทำงานน้องตุ้ยทำงาน น้องตุ้ยว่าจะถ่ายรูปก็เคสอยู่ท่านมาแรงท่าน
ฮะ
ตุ้ยว่าจะถ่ายรูปก็เคสอยู่มาแรง
ไม่สิถ่ายทายคำแท้
ใช่ครับ อ่าคือว่าแทนเขาเอาเคสเบอร์ไหนที่ไหน
น้องถ่ายรูป
อ่าน้องถ่ายรูปอยู่น้องทำงานอยู่พี่น้อง
เหมือนกันว่า
มาบุโอ้ออฟฟิศที่บ้านเพื่อน ว่ามันเห็นสีหวันที่ข้างนอกอยู่นี่ควันกันเลยดิ
คันว่ามีแอร์ก็ร้อนคือกันล่ะพี่น้อง
เอออากาศมันร้อนมากๆเลยนะ อากาศร้อนมากๆแต่กี่โมงนี้ไม่แย่ดิ
เครื่องโตน่ะหนูว่าได้เครื่องโต
อะ
มือกล่องก็ได้
มือกล่องกระเดย มือกล่องเลย
มันยังขึ้นเลยเนี่ยเลยนะ
เป็นไลฟ์สดบ่
จักว่า ชื่ออยู่
สวย
หาเห็ดติมาแล้วนะ
ใส่
มีเคสกำลังทำงานอยู่จ้า
เสร็จหรือยัง ไปได้ไหมขอมาก่อน
วันนี้จะมีโปรแกรมไปไหนวันนี้
พาหนูมากกี้ไปซื้อชุดนักเรียนค่ะ
อ๋อจ้า
ก็เลยมาแวะออฟฟิศก่อน
มีเรามีธุรกิจมี งานมี
ออนเสื้อนี่มาแล้วใส่บ่เป็นนะมาให้น้องตุ้ยสอน
สมาร์ทโฟนกิมบอลครับนี่คือยังสมาร์ทโฟนกิมบอล
มาให้น้องตุ้ยสอน
น้องตุ้ย
<laughs> ใส่เป็นหรือเปล่าบัดนี้
เอาคือเปลี่ยนชื่อน้องท่านน้องตุ้ยนี่นี่น้องชื่อน้องตุ้ย น้องตุ้ย
ใส่เป็นหรือเปล่าบัด
อันนี้ใส่เป็นแล้ว
ซื้อมายังใส่บ่เป็น
อ่า
ซื้อมาทำไมคะใส่ไม่เป็น
น้องเคสจ้ะน้องเคส เคสมาหาตุ้ยดิ มาหาตุ้ยปะ
เอาก็จะมาหาไอ้ตุ้ยจังได๋เป็นบ้า
ฮะ
มาหาจริงก็มาสอนร้องเพลง
ฮะ
สอบร้องเพลง
ออกมาซ้อมร้องเพลง
ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่สิบสองไง
ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่สิบสองมามาเก็บที่บ้านฟินแลนด์ป่ะ อ๋อ
มันก็บ่ลง
ฮะ
มันต้องคนอ้วนนางให้ให้อ้วนนางมันก็แบบฟุบก่อนเลย
ต้อง โอ้ยอย่าว่าแต่กดลงหรอกมันลงเองโดด เอาไอ้ตุ้ยก็ว่าออกมาหาน้องไอ้ตุ้ยนะ
ตุยทำงาน
นี่ทำงานอยู่
นะ
ตุยทำงานอยู่จ้า
อ่า พี่ตุ้ยทำงานนะจ๊ะพี่ตุ้ยทำงาน
อุ้ยเอาอยู่ด้วยนะนี่นี่เนาะ
พี่ตุ้ยแต่งรูปแต่งรูปของเคียดอยู่กัน
ร้องอยู่ ฮะ
กำลังแต่งรูปของเคียดอยู่กัน
แต่งหนูยัง
กำลังแต่งรูปของเคียดอยู่
แต่งหนูยัง
แต่งรูปในคอมไง
ลูกยังอ่ะ
จักแล้วเขาเห็นอยู่ไปบางที่ละ ดูยังละ
แอบถ่ายบ่แอบถ่ายบ่
เออเราไปซ้อมกันนะ เสียงยังอยู่เอ๊ะปิดเสียงข้างในแล้วเสียงยังกูไม่รู้หูดังเลยเสียงยัง เอาอีกแล้วมากวนอีกแล้ว โอ้ตุ้ยกำลังเห็นงานอยู่ครับพี่น้อง
นี่โปสเตอร์ครับ
ไอ้บอกเคสว่าว่าตุ้ยกำลังตัดตัดรูปมันกำลังแต่งรูปของเคสอยู่นะรูปยังมัน <laughs> รูปครูอะไรวะรูปครูอหย่างสินี่ ฮะลำกดอยู่ไหน น้องตุ้ยกำลังทำงานอยู่นะครับ เนี่ยจับทานเบิดเบิดทัน ทันหมดทันเบิดเบิดทัน
โอ้ตายละบาทขึ้นสามสี่ร้อยละเครียดมาก
ไล่ออกไล่ออก
นะ
ไล่ออก
กล่องหนึ่งมือนี้เฮาอันที่จริงอ่ะที่จริงเขาจัดโปรกล่องหนึ่งกล่องเจ็ดร้อยบาทแล้วก็แถมกล่องเล็กก็ตอนนี้โปรนี่เบิดแล้ว โปรนี่เบิดแล้วก็คือขายในราคาปกติ ก็คือเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่งอืม ตอนนี้ตอนนี้ดีท็อกแถมนะเบิร์ดแล้วเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้เฮากับสิมาขายคอลลาเจนตัวนี้นะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทมีสิบห้าซองจัดส่งฟรีสำหรับไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเนาะเพิ่นว่า กินกับน้ำเย็นได้ไหมคะได้ค่ะชงกับน้ำเย็นเดี๋ยวจะสิส่งส่งให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวน้องเคสจะกินในเบิ้งน้องเคสกินอีหลีเนี่ยผิวขาวเลยน้องเคสเนี่ย
อ่ะ เคสเอาหลอดมา
เฮ้ยเนี่ยคนนี้ไม่ต้องไม่ต้องกินอะไรก็สวยคนเนี้ย
ซื้อให้กินแน่นั่นจุดผิวขาว
เอาชื่อยัง
คอลลาเจน นาริตะมาใหม่
ของอะไรผู้บ้านบ่
อืม
เดี๋ยวคอยไปถามมังกองบุบกองเบี้ยวแล้ว
โอ้
ผู้บ้านบ่มีกองบุบกองเบี้ยวกองมุนบ่
โอ้ก็ซื้อก็ได้ดอกค่ะ
สิ อ๋อครับซื้ออยู่บ่หยอกซื้อ อ๋อเคสมากินโชว์สิ
ใส่ใส่ใส่น้ำหน่อยหลายก็ได้นะคะอยากกินเข้มข้นกะใส่หน่อยๆ
อันนี้ได้กินน้ำเขาเทียบว่าไหม
รสชาติเปล่านอนหน้าโฆษณา
ฮะ
วะ
อย่างเดียว
พอดีเฮาก็เบิกพอดีเฮาก็เบิกพอดีเฮาก็เบิกไปนะพอดีของ
กินกับว่าขาวดอก
บ่ได้กินน้ำเขาเทียบว่านี่คือผิวดีนะ
ของ
กินกับว่าขาวดอก
ช่างเถอะ
กินแล้วช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวสิมา
ขีครับ กินแล้วทายเนาะ
ฮะ
แจ้งรายละเอียด
คอลลาเจนผิว
เอาละ
นะคะ
ขาว
นึกว่าพาวชามิ่งเนาะ
โอ
กินแล้วแบบว่าถ้าพาวชามิ่งกินไปคืนนึงนี่รับรองว่าสี่สี่ครั้งสี่รอบ
้
น้องพลอยอร่อยให้แม่หน่อยลูก น้องพลอยอร่อยขนาดไหน
บรรยากาศครับผมบรรยากาศนะ ตอนนี้อยู่ออฟฟิศ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
คุณนะลูกว่าลูกเจ้าที่ไหน ตุ้ยตุ้ยเฮ็ดโป๊กดีอยู่ตุ้ยตางานเฮ็ดเฮ็ดโป๊กไอ้ ครั้งสิบสองนะ
อ๋อ
แบบสวยละไปเบิ่งดิ คุณนะลูกเจ้าเว้ย คือไปคุมเขาอีกเถอะเนาะ
เอาไป เอฟ ซี นั่นแน่ เดี๋ยว เอฟ ซี มาสิไปก่อนเด้
กินแล้วสูงขึ้นมีบ่แทนแอดมินกินอ่ะเสียงเหลืองอ่ะ
กินละสูงคืนว่าสั่นโอ้ยบอบอมี
มีบ่
มันไก่สูงแล้วค่ะเดี๋ยวอาจจะประเด็นตอบอ่านคอมเมนต์
เท่าแล้วว่าง่ายๆเท่าแล้วบ่สูงก็หันแล้ว
บ่เจ้าเถาอยู่วะ
เดี๋ยวให้น้องเคส
บ่แล้ว
เจ้าเถาอยู่วะ
โอ้ยสิมาซุ่มกัน
ทุกคน แอดมินมีแฟนหรือยังเนาะอาสันโอ้ยแอดมินโสดค่ะโอ้ย
เอา
โอ้ย ลูกข่อยเอิญมาข้างหลังบอกมีแล้วอาสันพี่น้อง
แผนไม่มีมีแต่ผัวจ้า
สวัสดีเอฟ ซีสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คนนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะขอกองน้ำดอกคนละสี
ค่ะอันตัวแทนนะคะ ตัวแทนที่ดูไลฟ์สดอยู่นะคะก็ คอลลาเจนตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ
คือว่ากินได้เทียนะแผงอยู่คู่มือฮะข้าวชาหมิงคือว่ากินได้เทียนะ
โอ้ บอล
เดี๋ยวตื่นกันแล้วมั้ง
อหย่าง
บัวเพิ่นบอกให้ไปกินคอลลาเจนพี่น้องเพิ่นว่า
เออ ให้เจ้ากินข้าวเจนมันให้เมียเจ้ากินยังไงนี่มันสูงกว่าเรา
กินสูง
บอกไอ้ เพิ่นว่าเพิ่นว่าอันนี้ที่พี่น้องเพิ่นว่าไอ้
ว่าหยัง
เอ่อ บ่แม่นไอ้มันมันเพิ่มเส้นผมน้ำบนบอกสั่นคอลลาเจนมาสั่นก็สิกินในตัวนั้นน่ะกินว่าเอาอายาวเฮา
ฮะ เพิ่มเส้นผม
เขาเอิ้นคนหมูแห่งดี
นี่
อืม อืม
เดินไปไหนล่ะลูก
โอเคตามน้องนะพอสมควรแล้ว
กะผู้ใดสนใจพี่น้องกะ
วันนี้มาบุกออฟฟิศผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาดู
ทักตามไลน์แอดฝากเบอร์ให้เลย
การทำงานของกู้จิ้นว่าเขาแต่ละวันเขาทำอะไรบ้างนะคะ
ตอนนี้ก็คือเป็นสินค้า
ไม่ได้ค่ะ
เปิดตัวพี่น้องเนาะตอนนี้ก็
อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตยาวชาแนลด้วยนะคะ
ส่งฟรีครับผมพี่น้องส่งฟรีนะครับผม
วันนี้พามาเบิร์การทำงานของครูจินเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้แต่นี้พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ